ชีวิตเพราะวันนี้เฟกกับพี่ขิมมาสวัสดีปีใหม่ไทยเนาะของ <laughs> ในช่วงสงกรานต์นี่สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ก็ แม่ก็เลยฉลองโดยพิซซ่า นั่งไกลจังเลยคนนี้ โอเคครับ ก็มีพี่กิตนะฮะพี่กิตนั่งยิ้ม กิตบอกว่าถ่ายอีกแล้ว กิตเป็นส่วนหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวกิตดูหน้าตัวเองไว้เลยนะ เดี๋ยวตอนโตจะเป็นยังไง นะพี่พันธ์นะ ตอนโตก็อายแย่งกุ้งพี่กิตไปแล้วนะ นี่พี่ขิมกับพี่เฟกโอ้ทรงผมเหมือนกันเลย พิซซ่าหน้าอะไรนะค็อกเทลกันเลยนะฮาวายเอียน ทั้งปีฮะกินแต่ <laughs> ต้องมีฮาวายเอียน มีโค้กล่อหน้าล่อตาด้วย พี่พอสเป็นไงอร่อยไหมครับ ก็ทำความสะอาดบ้านนะครับ นี่ก็มีหลักฐานนะ ก็ต้องได้ทำใหม่แล้วดูดิฮะ โอ้โหเปื้อนอีกแล้ว <laughs> นี่ก็ลงคลิปรอเลยนะ ที่ไปทะเลนะ ลงคลิปไว้รอเลย มี12คลิป ดูกันยาวๆเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ฉลอง อะไรนะ สงกรานต์ <laughs> ลืม <laughs> ถ่ายอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียว ไม่ช่วยกันเลย ถ่ายเห็นแต่ตูดพอสเนี่ยเมื่อกี้ <laughs> อ่ะเฟกมีอะไรจะพูดไหมเฟกกับขิม เฟกกับขิมมีอะไรจะพูดไหมปีใหม่นี้ เห็นว่าจะเอาเค้กไปส่งใช่ไหม เดี๋ยวพ่อจะลงโฆษณาให้ เดี๋ยวลงโฆษณาใน YouTube ให้นะฮะ ของกิจล่ะมีกิจนี่รับตัดต่อคลิปนะฮะ ส่วนพันนี่เล่นเกมอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ทั้งวันเลยนะ ส่วนแม่ลุงนี่เป็น ในหน้านะฮะ มามองหน้าแล้วไม่พูดต่อ นะ ก็อย่าลืมติดตามน้องพอสนะฮะ จนโตเลยนะครับ จะหล่อกว่าพี่เฟกขนาดไหนนะครับนี่ดูหน้าก่อนนะ นี่เดี๋ยวเราซูมหน้ากัน
ไม่ต้องชม
อ่ะ คลิปจิ๊บไทยเฮงไปดูยัง <laughs> ชื่ออะไร <laughs> ร้านกาแฟโอเคพอส bye bye หน่อยจบคลิปเพียงเท่านี้ ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวถ่ายพ่อครับ อันนี้ก็หน้าคนถ่ายนะฮะ จะดูไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้กินแอมเวย์เดี๋ยวจะผอมแล้วนะฮะ เดี๋ยวผอมคอยดูเลยนะ ทีนี้จบแล้วพอส bye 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 หน่อย bye bye หน่อย ยิ้มหวานหน่อย โอเคครับ สวัสดีครับ